เป็นงานผ้าใบแฟชั่นหญิงค่ะลูกค้า รุ่นนี้เป็นไซส์ สามสิบเจ็ด ถึงไซส์ สี่สิบเอ็ด นะคะ มีพร้อมส่ง สอง รุ่นนะคะสำหรับงานในไลฟ์นี้ รุ่นนี้สีแรกสีดำค่ะ เป็นดำล้วนนะคะ ไซส์ สามสิบเจ็ด ถึงไซส์ สี่สิบเอ็ด ราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทต่อชุด ก็จะตกคู่หนึ่งนะคะ คู่ละ สองร้อยห้า บาทนะคะลูกค้า แล้วก็สีที่สองค่ะ ตัวนี้เป็นสีเงิน นี่ อันนี้เป็นสีเงินนะคะ แล้วก็สีที่สามค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวเขียว อันนี้ขาวเขียวนะคะ พร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าเลย ราคาจะอยู่ที่ชุดละ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทเหมือนกัน ก็ตกคู่หนึ่งคู่ละ สองร้อยห้า บาทเหมือนกันนะคะ สีถัดมาสีที่สี่นะคะ ก็จะเป็นสีขาวดำ เป็นตัวขายดี เป็นงานผ้าใบแฟชั่นงานกล่องนะคะ ตัวนี้เป็นแบบผูกเชือกได้ด้วยนะคะ ลูกค้า หน้าผูกเชือก แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายนี้เลย อ่า เป็นรหัสสินค้า แปดศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ สีขาวดำ อ่า พร้อมส่งเลย แล้วก็สีที่สอง สีดำ เป็นดำล้วนนะคะ ก็พร้อมส่งเหมือนกันไซส์ สามสิบเจ็ด ถึงไซส์ สี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าราคาส่งจะอยู่ที่คู่ละ สองร้อยห้า บาท แล้วก็สีที่สามจะเป็นสีขาวล้วน นี่ขาวล้วนก็ขายดีมากๆ ขาวล้วนกับดำล้วนจะขายดีเป็นพิเศษเลยนะคะ สีสุดท้ายนะคะเป็นสีใหม่ก็สีก็คือสีเงินนะคะ ตัวนี้นี่สีเงินขายดีมาก พร้อมส่งเหมือนกัน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะคะ ลูกค้าต่อชุดนะ ชุดหนึ่งก็จะมี หก คู่นะคะคละไซส์ให้เรียบร้อยตั้งแต่ไซส์ สามสิบเจ็ด ถึงไซส์ สี่สิบเอ็ด นะคะ เพิ่มเติมออเดอร์กันมาได้เลยนะ พร้อมส่งค่ะลูกค้าสามารถรับชมแบบสินค้าเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจนะคะ เพจของร้านเราจะชื่อว่าขายส่งรองเท้าถุงเท้ากระเป๋าเหรียญทองณปภัชนะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า แล้วก็ เก้า เก้า สาม เจ็ด นะคะ นี่ค่ะ